ถอน
บอกว่าเฮ็ดเงียบปลาใหญ่มากก็บ่เฮ็ด
เนี่ย <laughs> ปลานิลเขาก็ตัวงามๆปลานิลเขาก็ตัวน้อยๆ ค้างสีแดงอีกนะ
ปลาเนี่ยบ่คือเนี่ยดอกเงินก็ตกในนก
โอ้มาแล้ว
แต่ว่าบ่มื้อนั้นเขาเจ้าตกในนกอ่ะ
ตักซะก่อนเดี๋ยวมันหลุดหาย สวัสดีครับท่านผู้ชมและนานานักตกปลานะครับและผู้ใหญ่ในวงการตกปลาทุกท่านนะครับวันนี้ก็พบกับน้าต้องเท่าชิงหลิว Channel นะครับอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ก็ พามาหมายบ่อตกปลาบ้านโนนแหลมทองอีกแล้วครับเป็น ทริปที่สองนะครับที่ได้มานะครับ ก็มารับชมกันครับว่าวันนี้ น้าต้องเท่าชิงหลิว Channel นะครับจะได้ปลาจากหมายนี้ไหมนะครับ
ว่า จะได้ช็อกเกอร์กี่ตัว
จะได้ปลาอะไรบ้างนะครับ จะมีปลานิลโบโบ้ไหมนะครับ
หรือจะหรือจะมีแต่ช็อกเกอร์
หรือว่าจะมีแต่ช็อกเกอร์แบบเสียนะเสียบอกนะครับ ก็มารับชมกันครับสำหรับนานาท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่นะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับในการทำคลิปต่อไปนะครับ ก็มารับชมกันเลยครับ ปลามันยังพวกเข้าใช่ไหม
มีได้เรียนอึ้งช็อกเกอร์บ่
ไว้ไม่ได้
เหี่ยวจากโลบ่นี่เหี่ยว
มีตลก
บ่เจ้าจากโลบ่เนี่ยเป้าตั้งเป้าไว้ โอ้โหเรียบร้อ
อืม
เห็นก็ว่าตาย
ย
ตายเลยกู
ไปสน โอ้ของเหนียวสมัยงาบักเขียวอ่ะ
ใครเห็นก็ว่าตาย แบบผมไม่นั่นติ
ดึงดึงลงมาดึงมามันเจ็บใจสิหรอก
ใครเห็นก็ว่าตาย
ตายดีกว่า เป็นระเบียบที่คือเลย
โอ้
โอ้ตัวแรกอะ ปลานิลน้อยไซส์งามๆ ปลานิลน้อยไซส์งามๆ ตัวเป็นๆ
ท่านออกเงี้ยปลาเงี้ยไปเนาะอสูรนี่เนาะ
ครับอีกแล้ว ตอกลงหนึ่งข้อไม่โดน
ผมจะว่าจะหนึ่งขอด จำบับ
อันนะ บ่เป็นบ่โดน โดนผูกเบ็ดไม่ดีเอ้ย ที่ไล่ใช่ไหมผูกเบ็ดไหม
ถ้าแต่คือไปขอนกันอยู่หัน หนาวติ
ผูกเบ็ดไม่ดีเอง ไปตัวเอาผูกดีบ่บัดดีที
โอ้เป็นอือลืออือลือเลยปะไม่ต้องผ่อนเลย เอา แต่ทั้งรู้ไหมดิพี่
ผูกเบ็ดไม่ดี โดน โอ้ย เหลือห้าขีดอะ ห้าขีด เก็บเล็กผสมน้อยแล้วเนี่ยเขาโบโบกันทั้งนั้นเนี่ย
เอาเบ็ดไม่ไอเนี่ยนะอยู่หลังรถกับกระติกกันครับ เบ็ดอยู่หลังรถกับกระติกมันน้ำ
เราอัดปลาโบ เราอัดปลาไซสวย ปลาร้าไร้สารเนี่ยปลาร้าไร้สาร ใใส่เหยื่อ ปลดปลาแล้วใส่เหยื่อพร้อม
ว่าว่าสิบ่ตี อดบ่ได้ รอมึงดู
ปลาจีนเจ้
อืม ปลานิ่น แต่ปลานิ่นน้อยเว้ย พอเหรียญบาทนี่เว้ย
เดี๋ยวมันก็เขา ถอน
บอกว่าเฮ็ดเงี้ยปลาใหญ่มากก็บ่เฮ็ด
แต่ขีด
เสียดายขี้ไก่เดียนไหม
เสียดายกี่กันยาโน
ตัวทอเหรียญบาทนี่เว้ย
ไม่ได้ไปเจ้าของเกือบไม่ได้กินด้วย ขี่ผ่านหมู่บ้าน ไหลยาวไม่โดน เสียดายเสียเดือนเสียดายเหยื่ออ่อยพี่เอาครึ่งตัวพอ โอ้ไปได้สี่เดือนด้วยเนี่ย
เออยังสิไล่กันไม่ได้พ่อที่นี่หมดนี่เว้ย
<laughs> โบพูด
มีเก้าขีดอ่ะ
หวายสามลูกครึ่ง กินคามือเลย
มันเอื้อนกินแย่แล้วนะ
ไป อย่าบอกเลยว่ากินอีกแล้ว
ตกปลาเนี่ยบ่เงินเนี่ยดอกเงินถ้าตกในนกนี่แหละ
โอ้มาแล้ว
จะมาบ่เมื่อไหร่เขาเจ้าตกในนกอ่ะ
ตักซะก่อนเดี๋ยวมันจะหลุดหาย อ้าวมันจะหลุดหาย <laughs> ใส่งามๆ เก็บปลาไปใส่เกลือติดเดียว เก็บปลาไปใส่เกลือ ไปอีกแล้วอ่ะโอ้
No, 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 no.
ตายแล้ว
ตัวผีเรียนใส่แมงกับบ่ตอดได้ปะมันยำทีเดียวไม่ได้กิน
ต้องใช้ขนมปังช่วย
เนอะ
ครับ เนี่ยขนมปังที่ผมเนี่ย
มาขอหน่อย
ครับขนมปังเกาะน้อยไป ขนมปังเกาะไปชิ้นน้อย
กูบ่กล้าเผาดอก
หาสงวนเตี่ย
โอ้เผาปุ๊บนี่เรียบร้อยเลยแหละ ทั้งหมดแล้ว
จะปล่อยลงน้ำซะแล้ว
เอาได้บ่ฮอด
จะประคุณรุ่นช่อง อือหือหลุดอีกแล้ว
ยังบ่ถึงปาก เอาก็ยังไง
ไป
ทุนหาย
เอาปลาอื่นไปมั้ย
โอ้ทุนหาย ทุนหาย โอ้ยนึกว่าตัวใหญ่
แม่งไฟจวดเลยป่ะ
โอ้เหรียญทั้งสองถุนเลยอ่ะ เหรียญขึ้นมีเหรียญขึ้นขึ้น
ปลาตัวเดียวติ
น่ากินโลแมนดิ
โอ้หมานอยู่ปะเด้ ได้แล้วในรอบชั่วโมงกว่า
นอนแล้วเริ่มนอนแล้ว
หายไปชั่วโมงกว่าแล้ว
เอาได้ได้ขายแล้วได้ได้พอสิบโลแล้ว
ไม่ได้พอสิ
สองตัวแล้ว ได้ได้พอสิบโลแล้ว
ไปเนาะคนเล่นมันคือบนเรียนมาที่
เอาเอาอย่างมาใส่
อ๋อสามทุนนี่พูดตัวได้สีลากจมก่อน เรียนทั้งสามทุนนี่เรียนไปเรียนมาอยู่ กลับแล้วป่ะครับ
ครับแล้วก็ถึงจุดสิ้นสุดของทริปนี้แล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับ นานาท่านใดนะครับที่ชมมาจนถึงตอนนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป ของน้าต้องเท่าชิงหลิว Channel นะครับ สำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวไปชมผลงานกันครับแล้วก็ผมก็คงต้อง ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนเลยนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวไปเราไปชมผลงานกันนะครับสำหรับวันนี้ ก็ขอให้นาๆนะครับประสบแต่ความสุขความเจริญนะครับ สวัสดีครับบ๊ายบายครับแล้วเจอกันอีกทริปหน้าครับ เดี๋ยวไปชมผลงานกันครับ
โอ้บ่ธรรมดา ขายไปได้ชุดหนึงแล้วมันบ่เนี่ย
<laughs> ครับสำหรับวันนี้นะครับก็ประมาณนี้ครับ ก็ถือว่ารอดครับไม่แห้วครับ
ขายไป ห้าโล
ขายไปสี่ห้าโล